อ่ะไปจ้ะ
เอาล่ะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ เรากินกันบ่อยมาก
ครับ
นะครับแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้ถ่ายลงบ่อยมากสักเท่าไหร่หรือเปล่าน่าจะไม่นะ
ไม่
แต่เราเจอของแรเมืองปายครับ กลางเขาเนี่ยแหละ
กลางเขาเลย
แต่ว่าเป็นไก่ย่างแดงเว้ยพี่ เขาเปิดเนี่ยคนแม่งซื้อตลอดแล้วทุกคนต้องจอดร้านนี้
จะบอกว่าเราเฝ้ามา2 วันแล้วดูอากัปกิริยา
ใช่ ใช่
ผู้คน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอัปเดตหน่อยว่าไก่แดง
ครับ
ในเมืองที่เป็นเขาๆเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นนะจริงจังมากย่างจริงจังมากจัดชุดใหญ่หน่อยไหม
จัดสักชุดหนึ่ง
จัดสักชุดหนึ่งชุดใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไก่แดงเนี่ยที่นี่จะเป็นยังไงเพราะว่าอย่าลืมว่าทั้งรสซิ่งทั้งไก่เหลืองทั้งแต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะ
ครับ ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนนะ แต่ว่าเจ้าเนี้ยผมว่าแลว่ะ
ผมว่ากลัวจะเป็น original ว่ะเนี่ยดูดิ
ใช่ผมว่าเป็น OG ของปายว่ะ
ใครมาก็จอดเนี่ย เดี๋ยวไปเจอที่ร้านนะ
เนี่ย โอ้โห โคตรน่ากินอ่ะ
หยิบได้เลยป่ะครับ
โอ้โห
สะโพก ที่เราชอบกินสดเนี่ยแม่งนิ่มเนาะ
โคตรน่ากินอ่ะ
อันนี้เนื้อว่ะเนื้อล้วน
เออ
เอาว่าแต่เนื้อล้วนนะ
เอาหมดเลย
เฮ้ยมาอีกแล้วคนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาเต็มแล้ว แล้วโอ้โหดูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวโคตรนุ่มอ่ะดูจากสายตานะ ปีกไหมจองปีกไหม
นี่ เอาปีกหนึ่งสะโพก
สะโพกสะโพกนี่
หนึ่ง
ชุดใหญ่นะชุดใหญ่นะ
ชุดใหญ่
อัน น้องของน้องนี่มีไก่สามไม้กับอย่างก็
ตูด เอาเหรอ
เอาเหรอตูดป่ะ
ตูดมึงเอาเหรอ
ไม่เอา
เออไม่เอากูก็ไม่เอาเดี๋ยวพัง
ไม่ค่อยกินว่ะ
ไม่เดี๋ยววันนี้พังกินอะไรไม่ได้ ตับมีไหมครับ
ตับยังไม่สุกค่ะตับต้องรอค่ะ
ตับยังไม่สุกตับรอ
เฮ้ยรอไหม
อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นเหรอครับ
ไปต่อข้าวใส่หมูวุ้นเส้นค่ะ
หมูวุ้นเส้น
เอานี่เดียวเอานี่เอานี่ดิ
อั่วใช่ไหม
เออ
ไส้อั่วชิ้นหนึ่งครับ
โอ้ชิ้นหนึ่ง
อันนี้ 30แล้วก็ข้าวนึ่ง10 บาทค่ะเธอ
หมูไม้หมูไม้
หมูไม้
ติดไว้
เอาร้อนๆไหม
เยอะเหมือนกันนะพูดถึง
สามชั้นเอาไหมสามชั้น
เอาเอาดิเอาดิ
ต้องหา อุ้ยห้ามกันบ้างดิสามชั้นชิ้นนึงนะ
เอาหมดอ่ะ
เอาไหม ค่ะ อ่าให้
ตาผมละตาผมละ
แล้วก็อันนี้ครับ
ไส้อั่วหนึ่งครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาหยิบหมูแม่งน่ากินว่ะ
โอ้โห ชิ้นใหญ่อันเล็กหน่อยก็ได้ <laughs> โอ้ ไม่ต่าง
ไม่มีว่ะเฮ้ยไม่มีชิ้นเล็ก
อันนี้หางป่ะหางป่ะ
อันนี้ป่ะ
หรือว่าริมริมก็เรียกริม
ริมริมริม
ดูน่ากินป่ะ
อันนี้เนาะ นี่นะครับ
ไส้กรอก2 เม็ดครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้อง ที่ไหนต่อย มาแล้ว ตะวันแหงนตะวันแหงน ไอเขาต่อยกัน
นี่ รถมวยผ่าน <laughs> รถมวยผ่าน
130 140 150 160 170 190 210 บาทค่ะ สองถุงนะคะ
สอง
ครับ
210 บาท
เจ้าชายไก่ย่างเท่าไหร่นะ
210 บาทว่ะ 210 บาทเอง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยจริงๆอิ่มเลยนะเฮ้ยลืมข้าวเหนียวว่ะ
เพียบ เพียบ
ข้าวเหนียวลืมป่ะ
แล้วใครเลยจะรู้ โอ้
ซิ่งว่ะ
จริงๆผมชอบอันนี้มากนะ
มันคือเนื้อล้วนใช่ป่ะ
ใช่ คุณดู
สะโพก อุ้ยโอ้โหน้ำฉีดว่ะ เบสป่ะ
ผมว่ามันคนลุม เบสแบบ
เบสแบบเบสเลยฮะ
ปกติเราจะได้ หวานเนาะบางเจ้าที่เรากินหวาน
หวาน
อันเนี้ย ไม่หวานแต่รสเข้มเครื่องเทศ เฮ้ย และเนื้อตรงเนี้ยพี่ เด้งเลยไม่เหนียว
ปกติมันจะแข็งๆหน่อย
ใช่ เนี่ยเด้งเลย เนื้อมันเด้งเลยอ่ะ หืม หืม ดี ดีเลย
แล้วหอมอ่ะ
อืม หอมก็เกลือ
ไม่หวานแล้วก็ไม่เค็ม
ใช่เห็นป่ะ
มีกลิ่นเหมือนเค็มแต่ไม่เค็ม
เครื่องเทศดีเลยอ่ะปักเลยอ่ะ เมื่อกี้
วางก่อน
เนื้อดีเลย
ขอปั้นหนึ่งก่อนโอ้เหนียวร้อนจี๋เลย
ข้าวเหนียวหอมกรุ่นเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันมีทีเด็ดเขาอยู่เว้ยพี่ จิ้ม
จิ้ม เมื่อกี้เขาถามว่าเอาพริกหนุ่มอ่ะ ก็เลยต้องเอามาเพราะเขาบอกอร่อยมาก
เอามาป่ะ เขาบอกอ่ะ อ๋อเขาแจ้งมาเลยฮะ
10 บาทเอง
แจ่วแน่เลยนะอันนี้แจ่วเหนือเหรอ
จ้ะ กวมจิ้ม
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะพี่
น้ำจิ้มไอ้นี่ดิ ดมหน่อยดิ
จิ้มอะไรวะ
เฮ้ยแม่งเหมือนซอสไข่อะไข่ต้มอ่ะ เคยดมป่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ซอสไข่ต้มอ่ะ
ใช่
นะ
แม่งคืออันนั้นเลยอ่ะ นี่ครับหมู
สามชั้น
นี่อ่ะหมู
ไป
เฮ้ยกินเปล่าๆก่อนดีกว่า
ได้
ทำไมเขาทำอร่อยวะ
ก็ดูคนเขาได้เต็มเลย <laughs> นี่ก็นี่เจ้าหลังนี่ก็มาก็วนไปซื้ออีกอะ แล้วตรงนี้อย่างใช่นะแม่งมันๆอย่างเงี้ยแม่งโคตรใช่เลย
ใช่แม่งใช่เลยอย่างเงี้ย โอ้โห อยากให้ซูมไม่เห็นแน่ เนี่ยใช่สัตว์
ไป
เฮ้ยพี่ ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มแม่งได้ว่ะ
เฮ้ยจิ้มมาชิ้นนี่
เฮ้ยเฉยเลยอ่ะ
สวยเลยอันนี้
ผมแค่นี่เดี๋ยวอยากดู reaction คุณ ตอนกินหมูนี้ อ้าว เฮ้ย ผมว่าไอ้น้ำจิ้มเนี่ยอันเนี้ยถ้าโดนกับน้ำจิ้มอันนี้นะผมว่าแม่งเดือดแน่
เรื่องน้ำจิ้มไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบเนี้ย
มันเป็น
ไม่เคยเว้ย
กึ่ง อีกนิดเดียวจะขนมจีบอะ
เออ
น้ำจิ้มขนมจีบอะผมว่าคนนึกภาพออกแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราพยายามจะยกตัวอย่างเฉยๆนะแค่ยกตัวอย่างเฉยๆเฮ้ยไอ้เหี้ยดี ดีแบบดีเลย เป็นไงเจอไก่ย่างในตำนานเมืองปายเข้าไป
กูว่าอันนี้ตำนานว่ะเพราะคนทุกคนแม่งมาที่นี่หมด
ผมว่าตำนานจริงอันเนี้ย ดีว่ะเฮ้ย
เฮ้ยลองส่วนอื่นบ้างดิ พวกส่วนนี้
อ่ะลองแบบหมูย่างหมูปิ้งดื้อๆเลย
เอาแบบว่าหมูเลยอ่ะ
หมูปิ้งดื้อๆนะ
ขาว
เฮ้ยคุณต้องลองว่ะพี่ ไม่ใช่หมูย่างหมูปิ้งนมสดเลยด้วยไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่หมูปิ้งนมสดด้วย
กูบอกเลยฮะนะหมูรสเนี้ยเราจะกินได้ที่ปาย เพราะคราวที่แล้วเรามาทุกร้านรสชาตินี้
ทำไมอ่ะ หรอ มันไม่ใช่หมูปิ้งนมสดอ่ะ
ใช่ไม่ให้นมสดแต่มันจะหวาน
ไม่ใช่นะ
แล้วก็หอมเครื่องเทศ
ไม่ใช่นะ
แล้วไม่เลี่ยน ถ้าหมูปิ้งนมสดมันจะเลี่ยนหน่อย
อันนี้ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเลี่ยนๆใช่ป่ะ
ใช่
รสชาติดีว่ะ
ตอนนั้นกินร้านอื่นในตลาดก็รสชาตินี้เว้ย
ประมาณนี้ฮะ อันนี้ส่วนที่แบบ เขาเรียกว่าปราบเซียนนะ
ครับ กึ๋น ขาว รอแล้ววะพวกรอวะ มึงข้ามฝั่งมาเลยเหรอ
ก็คิดดูอะ หอมยิ่งกลิ่นอ่ะ
กลิ่นก็หอม
ดีว่ะ เฮ้ยโหอันนี้ส่วนที่พี่อ้นแบบแนะนำเลยเนี่ย
ส่วนเนี้ยมันจะ อร่อย มันจะหอมนุ่มอ่ะ ถ้าหยิบประมาณนี้นะ
อย่าโดดขึ้นมานะอย่าโดดขึ้นมานะ
อย่าคิดว่าให้มันนะ
อย่าโดดขึ้นมานะไอ้หนู พี่ขอกินก่อน
ต่อเดี๋ยวต่อคิวเดี๋ยวขาวต่อคิวดิ สะโพกเดือดอยู่
พี่ อ่ะร้านนี้ตำนาน
ชื่ออยู่
เฮ้ยตำนานมากร้านนี้ตำนานมาก
ข้างปั๊มปตท.เดียวเนี่ย
เดี๋ยวคุณลอง เนี่ยนี่
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนขออย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ นี่อ่ะตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยใช่
เนี่ยตรงเนี้ยใช่ แล้วก็จิ้ม
จิ้มไปทีเดียว เอ็น
เฮ้ยกระหมักไก่อร่อยมากเลยว่ะ
โคหอมขาว ดี
โอ้
ดี
ไอ้เหี้ย
ถ้าภาษาเขาเรียกอะไรนะไก่เนี่ยเปลืองข้าวเหนียว
ไก่เปลืองข้าวเหนียวมากน้ำจิ้มเปลืองข้าวเหนียวมาก เราอาจจะเข้าใจผิดว่า เราไม่ใช่หมายถึงคนทั่วไปนะหมายถึงว่าเราสองคนนะ
เรา
จะเข้าใจผิดไว้ว่า มาปายอาหารรสชาติน่าจะแบบเป็นทางเหนือที่แบบ หวานหน่อยเน้นเครื่องเทศหวานเค็มหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ใช่
ที่ปายเนี่ยเราสังเกตหลายอย่างหลายวันแล้วนะที่เรากินอะอาหารรสชาติเข้มข้นนะพี่ เข้มข้นเลยอะ
แล้วเขาทำถึงอะทำหอมเมื่อเช้ากินลาบที่วัด ก็ดีมากนะ
โหอันนี้ไม่แห้งเลย
เฮียกูชอบสะโพกที่หายเลยว่ะสะโพกไม่อร่อย
เขาให้อะไรมาพี่ซื้ออะไรมาเขาซื้ออะไรมา
แจ่ว แจ่ว
เนี่ย น้ำพริกหนุ่ม
เออพริกหนุ่ม
ไม่ใช่แจ่วเราปิดท้ายด้วยอันนี้ครับ น้ำพริกหนุ่มนะน้ำพริกหนุ่มนะ เดี๋ยวผมขอกินกับข้าวเหนียวก่อนดีกว่า <laughs> นี่ อย่าพึ่งนะไอ้ขาว
ขาแม่งเลงแล้วโอ้โห เฮีย ปั้นนี้แม่งโหดว่ะ
เฮีย ตอนนี้แม่งได้ว่ะ ถึงแล้วมันได้ว่ะพี่ เฮ้ยหรือมันได้ feel วะมันเลยอร่อย ยังไงวะ
แต่เขา confirm ตัวเขาเลยนะ
ว่าอร่อยแน่ฮะ
ใช่ว่าอร่อยแน่
นี่
โอ้โหมาเต็ม
โอ้
โอ้โหแล้วเอาหนังไปพับ
ย ไอ้เหี้ยหนังไปพับอีกอะ
สุดตีน
เฮ้ยชอบมากเลยว่ะ เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรวันนี้
ของผมไก่ย่างเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
ของผมไก่ย่างนะผมไก่ย่างนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆกินข้าวกับอะไร สั่งมาหรือยัง
ครับแก๊ปเข้าแล้ว
นะครับ แก๊ปมาแล้วนะ ขออีกทีนะแล้วดูพริกแบบ
ครับ
มันดูสดนะพี่มันไม่ได้เหมือนพริก แห้งมา เผาเนาะ
อืม ไม่รู้ว่าน้ำพริกเนี่ยเขาแค่ตำกับเกลือเองนะเว้ยเผาแล้วตำกับเกลือ
ดู เนี่ยนะ
อาหารญี่ปุ่น
นี่ไง นี่ไง
ฟินนะ
ไม่ฟินหรอพี่คือตั้งลำนานจริงว่ะ นี่ผมกินไม่เลิกนะบอกก่อนนะ
รสชาติมันเข้ม
ในตำนาน
แล้วไก่ต้องไหม้หน่อยๆแม่งอร่อย ฟินจัด
เฮ้ยพี่ไม่เล่นว่ะ ขอคนไม่เล่นว่ะขอคนไม่เวอร์ว่ะคุณกินยังเนี่ย
ยัง
มาเลย
ข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียวมาแล้วค่อยๆปั้นแล้วค่อยบีบลงไป นี่เดี๋ยวผมรอตรงนี้เลย
คีบไปเลยนี่
นี่โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ
เอายาง
ใจเย็นนี่มาเลย นี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ
กลิ่นพริกเต็มเลย
เนาะ
ได้กลิ่นถ่านปะ
ไม่ได้กิน
กลิ่นที่เขาเผาพริกอ่ะ
แต่ว่ารู้ว่าเป็นพริกเผาอ่ะ
พริกที่เขาเผาอ่ะ เนี่ยกลิ่นเผาพริกด้วย
เหรอ เนี่ยแล้วคุณดู นี่เนี่ยเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูความพริกของเขาเนี่ยคุณจะกินกับอะไร เอาอะไรมากินครับ
ก็ต้องหมูเนี่ยครับ
หมูนะ
หมูครับข้าวเหนียวค่อยตามไหม
โอ้โห โคตรด
คุณเห็นหรือเปีล่าเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่า
อุ้ยแป๊บนึงนะฮะโอ้โห
เพื่อนๆกินอะไรกันครับวันนี้
วาซาบิวาซาบิ
เอานะ
อ้าว
เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ ทุกคนกินข้าวตอนเย็น
วาซาบิ ไปดิรออะไรอ่ะนี่ไง จบแล้วเหรอ พอดี จิ้มอีกทีเหรอ
อร่อยจริง หมดถุงแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับหมดแล้วนี่ไง โหสุด เราเห็นมา2 วันแล้ว
อืม
ที่เรามาถึงเนี่ยแล้วเราเห็นร้านนี้คนลุมอย่างเงี้ยตลอดเวลานะแล้วพอเรามากินโหผมบอกเลยว่า
อืม
ตาย
ครับ
ตาย ที่นี่คือ ไม่ได้อร่อยเอา feel อะแม่งอร่อยเอาจริงอะ
อืม ข้างปั๊มปตท
ใช่ครับผม ขาว
โยนให้ถึงปากหน่อยก็ไม่ได้ตัวมันใหญ่มันขยับยาก
กินเนื้อเลยนะ
เต็มเลยนะ เฮ้ยน้ำจิ้มแจ่วอยู่ไหนอะ
น้ำจิ้มแจ่วอยู่นี่จ้า
นึกว่าหกจ้า
นึกว่า ผมไม่น่าเชื่อนะมาถึงปายแม่งยังต้องมาถ่ายนี่ไก่ย่าง
เอาเดี๋ยว
แดงเอาคิดดูเดี๋ยว แต่ไม่ถ่ายไม่ได้หว่ารสชาติอย่างนี้ตำนานอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวหาอะไรเจอครับเดี๋ยวว่าใหม่ไป
ไป